สวัสดี
ครับสวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้อง
พี่น้อง
เอฟ ซี Bao souk เลยวันนี้เขาสิพากันไปสอนพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยไอ้ซุกขัน
เหลี่ยมตาได้สุ
ผู้ชายซื่อๆบ่แบกแง่ง
เออนะ
ฉันเป็นตุ๊ด
มนุษย์ไอเซนบอกพี่ใคร
ไอ้เจ๊ไอ้ไปใส่
สบายดีพี่น้อง
ไอ้เจ๊ไปใส่
ฉันไปใส่
ไปร้านค้า
เป็นร้านค้า
เซเว่นก็
โอ้ย
สำบายดีเด้อสำบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเลย มื้อนี้เฮาสิพากันไปสอนกุ้งนะครับ
มาที่ไหน
อ้าวเฮ้ยเด้พี่กาวแล้วอย่างมานี่
สวัสดีค่ะ
โอ้อย่างมายังน้อพี่ <laughs> ไปพากันไปสอนกุ้ง
ว่ามาเที่ยวทุ่งนาบ่
มาแรงมาแรง
แรงแรงหนูจะก้อยกุ้งให้กิน
<laughs> ตอนเย็นตอนเย็นตอนดึกๆจะหน่อยเข้ามา
ตอนเย็น ตอนไหมคะตอนกุ้ง
<laughs>
สนุกอยู่ว่าอยู่บ้านเดี๋ยวมีทุ่งนาแล้วมาใส่กันดิ
นี่จะถุงหน้าเนาะ
ว่าพ่อกับแม่ขอฮักกันมาแต่หน้าอ่ะ
แม่นว่าพ่อกับแม่มึงมาป้าอีลูกทรพี่มึงเอ้ยป้าให้พ่อแม่เฮ็ดเวียกค่ำคืนนะบ่พ่อแม่บ่ทันได้ฮอดเฮือนนี่ลูกนี่
เบายังกับพี่เลิก
ลูกหาแต่เลาะอันนี้
เราไปเราไปเบิ่งตะกะพี่น้องอุ้ยบอกไปเลยหลาย
เบิ่งเอาเลยนี่นี่ อีดีหั่นน่ะตี
ทำไมท่านกาแล้ว
<laughs> พ่อแม่มึงเฮ็ดเวียกอยู่มึงมีแต่เลาะ
เขาให้กินไปถ่าเรา
แม่นว่ามึงบ่แม่นนะ <laughs> บ่มีฮอดแหวนสิไปสวมก้อยบ่มีอิหยังจักอย่าง
นอนน้ำมันไม่นอน
เขามันหนทางลาดยางทางอายมีแต่ขุมแต่สางทางขี้ดิน อิหยังเฮ้ย โอ้เสียงบ่าวกับสิงแม่ใช้บ่าวกับสิงโอ้กล่องกูคือมือแต่ <laughs> ไปสอนไปไปสอนไป จับหำมันอา
มากดกิ่งลูก
จับหำมันอา จับหำมัน
เด็กทำเหมือนกูจับ
<laughs>
ไปสอนนะ
เพิ่งมาเพิ่งไปได้ทำติ่ง
โอ้ยหยาดกูจริง
ขนาดผู้ชายยังอยาก
โอ้ยกล่องสมันบ่แจ้งพี่น้องเอ้ยอดเบิ่งเอาในเด้อกล่องบ่แจ้ง
นะทิ้งกูสิตีตายดิกน้ำ โอ้ยสิตายดิกน้ำให้ซุกหมดเอาแล้วเนี่ย
<laughs> จ้างกูก็ยังบ่หมุดเอามึงกูสิจุ่มมึงลงขึ้นนั่นติ
ประกาศห้า
โอ้ยมึงหนึ่งนี่กล่องบ่แจ้งบ่ดีพี่น้องเอ้ยกล่อง โทรศัพท์เฮาก็สิเพแล้วเนาะผู้ใดใจดีก็ซื้อให้ใหม่แน่เด้อ
เป็นข้าอาก่อนซะ
ก็เลยชาวกุ้งค่ะสุก
อยู่เต้นไปทางอื่น
เธอไปกดให้ผู้อื่นกดไปเลย
กูแห้งคักแต่ว่านอนกินไปกินมามีโทรศัพท์เล่น
<laughs>
ไปเอง
บรรยากาศยามสีคือสีค่ำๆเนาะพี่น้อง
เสียโทรศัพท์เราบอกไทยโทรศัพท์เตะไปเอง
คลิปนี้เฮาใส่โทรศัพท์ถ่ายเนาะปกติ ปกติเฮาใส่ GoPro พี่น้อง
แฟนแฟนน้อยแต่ว่าผู้หญิงป่า
แต่ก่อนก็ใส่โทรศัพท์มันใส่โทรศัพท์มาเปลี่ยน GoPro
แฟนฮะ มันถือสูตรอะไร
ที่แรกหันโทรศัพท์โทรศัพท์เดี๋ยว GoPro GoPro เดี๋ยวโทรศัพท์โทรศัพท์เดี๋ยว GoPro สลับกันพี่น้อง <laughs> มาวันนี้ใช้โทรศัพท์ยามกลางคืนนะมันสิดีกว่า GoPro เนาะพี่น้องเฮาเลยเอาโทรศัพท์มาแต่ว่า คุณภาพเสียงมันสิบ่คมเท่า GoPro เนาะ
โกโปรจังมีแคทจะคือว่าเอาโกโปรมา
มันสิเป็นเสียงแหบๆมันบ่คักซ้ำอันนี้นะไฟอันบ่หลาย
ไปโตไปสอนไป
เออเนาะกูเอา GoPro มาก็ดีมีไฟโคมนำเนาะ
เงินอีโปนะอีโปมีหางจะมีมั้งหาง
อย่ามันพี่น้องเอาโทรศัพท์ก็ได้เนาะ
ไม่มีหน้ามันเท่าไหร่มันจะเพิ่ม
กดเบิ่งเอา นี่ทางบ้านเขาทางลาดยางเลยพี่น้องทางบ้านข่อยนี่โอ้ย
ทางบ้านขลาดยางเบิด
มีแต่คุ้มแต่สร้าง หนทาง
ตอนมาก
ขี้ดิน เขาไปสอนเบิดแล้วบ่จักจะว่าบ่ถือบ่จักเนาะ
โอ้ไฟเคยสอนอย่างเงี้ยไอ้สู้ที่เจ้าเนี่ย
แต่กูเห็นได้อายามนี้เขาก็ไปสอนยามนี้ก็ได้อีก
เขาสอนจะได้งาน
มึงบ่เคยสอนบ่แนวนี้แต่คนมันบ่เคยหากินหายา
นี่ไปเบิ่งที่ดิจิต
เฮ้ย
ที่จะกินมาหา
<laughs>
เน่งมาเนาะ
มาแต่สายมาแต่สาย
มาแต่หน้า
<laughs> อย่ายิงสตาร์ติอ่ะ
ยังอีกมือสโลว์เหรอสองตะวัน
เป๊ปซี่เป๊ปซี่สองตะวัน
โอ้ยยังอันนี้
สองตะวัน
ซื้อแป๊บซีอีก
กินไม่แห้ง
ทั้งสองท่าน
อืมเป็นแต่แซ่บเนาะเฮ้ย
โอ้ยเสือไปกระเป๋ากระปุกตัวเสือ
ขอดูดน้ำเนี่ยเป็นอย่าง
เจ้าใครแล้วเขียนตะกี้เลย
เอามาสู้เอามาสู้แล้วคุณได้
อืม เอาสู้เอาสู้
ไปไป
ไป
ไปไปไป
ได้แล้วสอง
ตบ
โอ้กระเป๋าหลุยผู้ไรบ่ได้ธรรมดาแล้วนี่
บ่เกือบสิ
หลุยวิตตองนะจ๊ะ
ลุยมันหลุยมาแล้วมันหลุย
อ้าวยี่ห้อหลุยเด้อนี่นี่นี่
เออเออ
ยี่ห้อหลุยได้อนี่
เออ
หลุยวิตตอง
ร้อยร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบบาท แล้วว่าโอเคแล้วว่าร้อยยี่สิบเหรียญ ไปพี่น้องเขาสิหอดบอลอันนี้แหละเนาะ หอด <coughs> สิหอดบอลสอนละ เขามาสอนอยู่แม่น้ำเซโดนเด้อพี่น้องสำหรับคนที่บ่ฮู้เนาะ <laughs> เขาจะให้สาวตีบสาวอาเป็นคนสอนเนาะเขาจะเบิ่งซื่อๆมือนี่
เอาว่าให้ทอนเถอะตังค์
เอาแบบสบายสบาย ใส่งานผู้หญิง
ปล่อยให้แหลกมันชนแต่สองคน
เอาสินมาลงใส่สุ
<laughs> เอามาไหม สิหนุ่ม
เอาสมมติหนุ่ม
เออ
ขอหนุ่มได้
<laughs> ว่าแบบอีบ๊อบอีกแล้วฮะ มื้อนี้เราจะเบิ่งว่าผู้ สาวอาสาวตีเพิ่นสิมานอยู่บ่เนาะ เพิ่นสอนบ่เป็นตาเฮาก็สิหายเพิ่นเนาะ
นี่หัวลงหาเลย
<laughs>
ไอ้ข้าวตะกี้แล้วขีดเทนมาสอน
พอลงสอนมันก็ได้หอบบ่ได้ซุกทั้งเกิดทั้งเสีย
เอามาเถิดนะ
แต่ข้าวตะกี้ก็คิดเห็นมาปูเสือตะกี้อยู่นี่แหละถาม
ผู้เสื้ออิหยัง
อ้าวปูเสือถามมันคำ
เอา
ลงสอนกับผู้บ่าวเลย
เฮ้ย <laughs> เสื้อผู้บ่าวมากินก้อยกุ้งบ้านข่อยว่าบัดนี้มากินก้อยกุ้งบ้านข่อยเริ่มแล้วสะอาดเพิ่นนะ
คือพาเขามาสอนมัน
อืม
ทำท่าตีตายดุหนาวมาจ้า
ลงลงโดดตีบลงโลดอืม
มันมีไพ่มันลงก่อนห่วย
มันมีไพ่มันมีไพ่ ระวังเด้อ
ยาซักพักกระเพียมัน
เราจะลงพาลงเจเนาะพี่น้อง อู้ปีนี้บ่ได้ไปแย่งแมงจีนูนพี่น้องเอ้ย
อ๋ออ๋อ มันบ่มีนะบ่มีดอก
มันมีอยู่แต่ว่าเฮาเฮาบ่ได้ไป แต่ละปีหันเฮาไป ปีนี้บ่ได้ไป <laughs> นี่โอ้แจ้งบ่แจ้งเฮ้ยกล่องก็ได้ไผบ้านบ่แจ้งนี่เนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อมันต้องมีสิกดสีที่ที่ว่าได้
เหมือนบางคันติ
เรียนหู
พอได้ถ่ายคลิปแต่พอได้เฮ็ดไฮไลท์
มาเขามานะโอ้
เดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทาง
ใจไม่สะดุดรัก โอ้ย
จักหน่อยก็ฮอดไปตาดขะเมิดอะเนาะ
เจ๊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 
วันที่สิบห้า
ขอจี้ผมมีโทรศัพท์ถ่ายด้วยโอ้สิถ่ายทำไมอ่ะ
อืม
ไอ้ซุกเคยระบอกว่าบ่ให้ถ่าย กูจะเอาเสือมาผูกเอวกู เออกู
อีใส่เกลือลงได้
อืมกูนึงก่อน กูกูหายมึงด้วยมึงโดดมึงถ่าย
<laughs> สองสาวเราจะไปเกาะกิน
กูต้องผูกให้บักซุกซื้ออ่ะผูกให้กันให้บักซุกซื้อ
มันคือบ่หอยใส่แอวมึงโหลด
บ่มันยางเนี่ย
เปียกน้ำมันขึ้นมันสิเบียแก้ว
ฮะ อย่าเต้สนะ
อืม
ซุกมาถือให้กูแล้วก็มาติดเอวกู
<laughs> ใช่กูถือเห็นยังให้พอมันหยากูถือหมอก็ได้ อ่าอย่างยังสตากู
กลางออก
ปะทะกับกูวะห่วย
ใส่ทงใส่เข้าไป
ห่วย สิเอาตามึงบอดมึง
ตัดสินค้ายาวะ
อันนี้ สะสวง
จำเป็นเคยขายยาบ้าสติ
อ้าวว่าเคยเขาขายซื้อพายเพิ่มอย่างไรแหละ
เหมือนวะ
แต่เขาพายเห็ดยังแต่เขาพายยังกับว่าแต่เขาพายขายยานะ
มันมันรู้แต่ว่าฮะ
อืม ไฟไฟทางหลังมันไฟครัวเด้อพี่น้อง
มึงอยู่ตำมึงอยู่มึงอยู่ตำพังมึงสิกูอยู่เด้อ
กูเห็นสิอยู่เด้อ
บ่มึงหันอยู่ตำพัง
ปะ
คนติตีอะ
เตี่ยกูกับข้าถึง
บ่มึงมาถึงเสือคุณ อ่ะ
ใส่สดมันอ่ะ
ดี
อืมเอาให้มันได้ได้สู้บ่ได้กูหายสู้ได้มื้อนี้ฮะ
นักอดี
ยอมผิดหวัง
บ่ได้มันก็บ่ได้มันก็เป็นแบบนี้วะ
ให้เธอเจอคนเหมาะสม
ร้อนบ่อ่ะ
อันนี้มันก็ขึ้นมา
เดี๋ยวนี้
ไอ้ซุปมันจุ่มน้ำอะไรบ้านี่
จางครับอัน
มัดเอา
ไอแพดนี่
จุ่มบ่ได้จ้า
สัตว์ตา เจ้าก็เอาตัวนี้ตี้เอามาตัวนั้น
iPad เนี่ย
แนวแนวแนวนี่นะ
Power Bank ฮะพอดีมันสิแตกซะมึง
เอาติล่ะ จะเอาตัวนี้เอามา
มึงเอามาเฮ็ดหยังไฟโคมตัวนะ
จะบอกความมาอย่างสัก
ใส่กูบ่ได้บอกพอดีบ่ได้บอกพ่อครับเนาะติ
เอออ้าก็อยู่ผีอ้าก็อยู่ผีมันยังแลนตายไป
อือนะ
ขอว่าไพ่โค้งไพ่โค้งไอเซตนะบอกความมาเซจะได้นี่ดิไอแพด
ใส่ ใส่ iPad มึงจกออกมาที่ iPad ไอ้หยังมึง
ไอมันบ่แพทดอก
มึงกับพายทงให้ยาวตัวมันพอได้
เอามา พระพระอีนี่
เอามา
อ่ะ
บ่ได้สอนเนาะคลิปนี้นะมาตอนนี้เพิ่นก็สิสอนนะเนาะพี่น้อง
อย่างหยุดลอยกูก็ช่างเลยสุ
โอ้ย บัดที่กูสลงสอนมึงย่างอยู่ดอยนี่กูเห็นว่าสิเว้ามึง เทื่อเดียวนี่บ่ได้บ่อา
ย่างย่างอยู่ภูเขาขุนซาเอา
อืม
ไปโชคคนพุ่น อย่าฉันสอนหนู
ปล่อยให้เด็ก
หากระต๊ดอีอา
ได้แฟน ดีๆ
มันมืดได้พี่น้องแต่ในกล่องคือบ่มืดดีดอก
ต้องจู้ย่างก็ไม่ที่เอาพุ่นมันไปจอดที่พุ่นมึงหัน
สิได้เป็นตลาดอยู่บ่เด้เนาะป้าสาวๆเพิ่นสอนเองเพิ่นเนาะ
รับสั่ง
พวกนี้แฮ่งหากินบ่มานซ้ำซิดซิดซิด
โอ้ยบาสีขมาอยู่แล้วจ้า
ซิดซิดซิดโอ้ถืออยู่บ่ได้เนาะน้ำน้ำขุ่นพี่น้อง น้ำกำลังขุ่นเนาะ ถือแต่ปลาบ่จักนี่นะ อู้ โอ้ my god กุ้งตัวนี้กุ้งกุ้งฝอยกุ้งฝอยตีกุ้งฝอย
ป่าบ่เลยกุ้ง กุ้งฝอยเนาะ
อย่าเอาอันนั้นมาอย่าเอาอันนั้นมาโอ้มานอันนี้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่จะกุ้งฝอยเฮ้ย
ป้าเห็นบ่พี่น้องกุ้งฝอยโอ้มานอยู่เด้อสาวตีบนี่เด้อ
โอ้ยคนมานอยู่เด็
นะอุยุกับมานคือกัน
หนาบ่หวานกับมันคือกันเด้อหนาบ่หวานกับมันคือกันเด้อ
ว่าจะ
เออเนาะ
นี่จะกุ้งฝอยเนาะ
อืม คักคักอู้ก่อยคือสิคักเนาะ
มึงวะ
แต่ว่าเสียดายเฮาเศร้ากินกินดิบแต่พี่น้อง
ย่อขึ้น
มีแต่ขัวสุกอย่างเดียว ป้าคักเนาะตีบเนาะ โอ้หมานหมานเคลียร์มันลงในตีพี่พี่พี่
อ๋ออันนั้นตาเนี่ยติดตาตามันติดอันนั้นนี้หน่อยหนึ่งก็เอา
เออเอามาเอามา
โอ้คือแสบตาแต่ว่าจะอีน้องเขาตา
กุ้งน้อยเถอะวะ
เอามา นี่เด้อพี่น้องเบิ่งเลย โอ
นี่
้
พอยอันนี้เนาะ
กุ้งฟอยเออฟอยได้ฟอยดีเนาะ อู้หมานอยู่ใดป้าพี่น้องบาทหนึ่งเนาะ
ใช่
แต่ขี้ขานเดือมันตัวน้อยเนี่ยอืม
นี่เด้ บ่ได้เลือกได้เรียกเราเอางามๆไปเลยแล้วก็แล้ว
อันสิกินเลยใช่ปะ
อืม
ไอ้ยเปียกกูสิย่างไปอีก
หาตัวละ
คือมาแสบตา
ผู้ใช้ย่างออกทั้งนอกผู้
ที่ยังเขาตา
มันบอลนี่มันขาคอนพี่น้อง
ตามเขามันขังไม้ไปจักมันจะตัวน้อยจะกระ
เออล่องออกไปนอกผู้ <coughs> แม่งใหม่เขาข้อกู
คอยก็ไม่ใหม่เขาตาแสบเป็นเสีย
แม่งใหม่อันบินเข้ามา ท่านี้มันจะตื่นเนาะพี่น้องมันจะเบลก
ไปยึดตายยังรอตลาด
ช่วยฉันด้วยช่วยสาวตีบนะพี่น้องอามงอย่างเงี้ยมาหากูติ
เนี่ยยังเฮ้ยหนาคอยจมแล้วเขาก็แนบไปทางนั้น เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ข้ามันมาถึงเนี่ยเนี่ย
ตัวแบบหนาเพื่อเฮ้ย
แต่เน่เฮ้ยนี่ฮะ
เออ เออพัดสิได้ออกข้าวหนานึ่งอีกแล้วนี่เด้อ
โอ้กูจะขั้นนี้แล้วปะนี่
ดีนเร็วๆอยู่กลาง
ไอ้ทง ถ้าเกิดกูผู้ปนทุกผู้น้อง
ไอ้ชุกจะสิได้ชดป่ะเหมือนแน่
เออว่าสิไลฟ์สด ไลฟ์สดเอาซุปเปอร์แตงจากไอ้บุญแล้วสิเปซุปเปอร์แตง
ไปถ่ายได้สคริปต์ก่อนกู
เออ ถ่ายละ
มือนี้เออเดือนนี้สิจริงจังก็อีติ
จริงจัง
จังก็คือ
เฮ้ย
ไอโฟน
อืม สมควรคิดแน่นี่แต่เฮิงล่ะโอ้กูก็สิลงคือกันนะซู อืม
มึงสิบ่อยากลงมาทำแหน่
อย่าพาเอากูบิดแน่มันนะสาว
<laughs> ย่างอยู่เทิงมันยากหลาย ว่าสิบ่ให้ตัวเองเปียกนะเพราะว่าสลิปใส่โตละสองมื
ไอ้ซุกเจ้าเจ้าเบิ่ง
ย่อที่อามันไปเบิดอะหันย่อ
อย่าพาเอามันฆ่าหนี
นี่หลายหลายแบบเนี้ยเอานะ
ดึงดึงขึ้น วิธีเอากุ้งก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องย่อขึ้นแล้วก็ซิดซิดซิดกุ้งเข้าไป
คนเปียกมันจะ
ตอนเข้ากันโฮมเข้ากันเนาะ
มันออกซะตัวนะนี่
ตุ่มโฮมเข้ากันไซส์ไซส์ไซส์มันบ่
แล้วเขาก็สิเสีย
โอ้ยแหน่มันก็บ่หลายปานใด
อะไรจังได้แบบได้หลายนี่สิ
นะ
โอ้
บ่หลายยกจับแหน่ออกติอ่ะมันบ่เห็นกุ้งซ้ำอู้หลายอยู่อยู่ข้างลุ่มพู้นสั้นนะ
ใส่ ที่ใช้กุ้งคือบ่เห็นกุ้ง สั้นอาสั้น
เอาออกติ
อย่าพาเอาใจเย็น
มันยาวยาเอา กกนี้แบบยาวมัน มันสิบ่เห็นเลย
มันมีแหน่แถวนี้นะ
ตีบมึงปามึงอะฮะ
เออบ่ทันได้ดูต
มันอยู่บ่เนาะบาทที่สองมันแต่บาททำอิฐบ่จักพี่น้อง
เป็นอันนี้อยู่ นะ
บ่กูว่าซุมมันสอนบ่ได้ปานใดแบบว่ามันบ่สอนบ่ได้เต็มที่นะ
อันนี้มันก็มีอยู่กุ้ง
อืมโอ้มีอยู่มีอยู่แต่ว่ามันปนกับแหน่เนาะ
เอาไปเลือกเอานะมันสิเห็นกินบ่ได้
เออ เอาออกน้ำอีกแน่หันเห็นว่าก็ได้
เอาไป
จุ่มลงแล้วก็ สั่นลงสั่นลง
โอ้กุ้งน้อยเนาะกุ้งกุ้งขึ้นใหม่ได้ยิเนาะกุ้งขึ้นใหม่
กุ้งขึ้นไหม
เอาตัวใหญ่มันตะกี้ห้างสอนเอาเบิด
เออ
กุ้งออกมาใหม่สินะ
โอ้มีหอดปลาขาวพวกนี้สู้เห็นบ่นี่ปล่อยมันนี่
มันเบ่ง
ปลาปลากระเป๋า
ไปจะสั่ง
โอ้ยจังหน่อยมันครบกูฮะอันนี้ปลาขาวพี่น้อง
หาตุปุกก็กู
ผู้ใดหูปลาขาวแน่นี่นี่ปลาขาวนี่
เติมสิบ่งามแต่กันนะฮักคือปลาเป่ากับพ่อ
ใส่ ปลาตอง
นี่ปลาขาวปลาขาวอีอา
ปลาตอง
ปลาขาวปลาตองจะได้นี่ปลาขาว
ปลาเป่าปลาเป่าซะ
โป๊จังเลยอ่ะ
อ่ะ ไปเกิดทั้งคู่
โป๊แต่บ่ฮะ
เอาเด้อกูสิปล่อยชัวไปเกิดทั้งคู่ไปหาคู่อยู่โซน่า
เออเอาตีทั้งคู่กับทั้งคู่อยู่หันเด้
ตายเลย
นี่เด้ไอ้ซุกจะสิเอาซำไรนะบ่าวซุกนี่
มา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 ลูก
อืม เขาก็บ่ได้ว่าหยังได้ได้
ว่ากับกายหมอมันเด็ดจุก
มันสิปึ้งกับไก่หมอองยานี่
นี่ของแท้แท้หวาน
อืมของแท้ของแท้ของแท้แท้นี่นะเอาออกในตี้อันนี้นะ
ของแท้ ก็ได้อีบ่ะ
ได้แต่ตีซ้ำนี่มึงสิเอาซ้ำไหนบักได้ดานโอ้ยมัวแต่กล่องกู โอ้บาทที่สามพี่น้องครั้งที่สาม
น่าสนะเฮ้ย
โอ้ยแต่หมด sorry ใหม่
<laughs> อ่ามึงสิมนะไม่มันปะไหลไปแล้วฮะ
ใหม่มันดู
มันสิได้ลอยไปเอานะ มันมาจากเคยบาทนี่เพราะว่ามันบ่มีฟอยเออบ่มีอุ้ย
อุ้ยงู
ใส่ใส่ใส่
ใช่งู
ตื่นเบิดอีปลาดู
เป็นบ้าบ่อางูมันยังสิมาอยู่นี่ปลาสะโทง
ปลาอีหยัง ปลาอีสุโธ
ใส่ จุมันน่ะขึ้น มันมีแน่เนาะ อู้แต่ว่าอันนั้นกุ้งลายอยู่ได้แล้วพี่น้อง
ใช่วะคือบ่มีกุ้งกุ้งบ่เอา
ดี
กุ้งอยู่ลุ่ม
ซ้ำนะ คือว่าปลา
มันแบบมันตาเฮาละหั่นนะ
มันคือเป็นแบบอันนี้
อืม มันเป็นขาวๆมันติด
กุ้ง กุ้งมันหน่อย
โอ้บ่แม่นมันมีอันนั้นนำปลาแก้วเห็นบ่สู ปลาแก้วเห็นบ่ใสๆฮะ
อืมอืมดีดีดีแต่ปลาเก๊ะ
เออเฮาบ่ได้ลงแก้กวนเอาปลาแก้วเนาะคือสิหลายคือสิไหลนี่เต็มมาจาก
คนมันตกเนาะ
อืม ลงสอนยามเช้านะ
เขาก็ลงคู่มือแต่ว่าบวกเนาะ อ่ะอ่ะ
ไปกินมุกปลาแก้วเลยคือสิแซ่บ
อ่ะจุเอาได้ดอก ไปกินแต่มุกปลาซิวเนาะ
อันแนมหนาสู้บาทนึง โอ้ยยางอย่าแนมมา
เอาไอ้โคอมเฮ้ย
ไอ้คม
ต่อก็ได้
อืม
ทีเด้ไอ้ซูก็จะเอาซ้ำเลย
เออกูไปว่าหยังได้ล่ะมาเนาะโอ้ยพี่น้องขออภัยเด้อกล่องก็โฟกัสซาสา ไป
ไปปะ ที่ใส่ว่าจองโรงแรมเรียบร้อยแล้วป้าด
เราจะส่งมาให้กูเบิ่งเรียบร้อย
นั่นเนาะ โอ้ยสิได้ไปเที่ยวเมืองเฟื่องว่าซา
ส่งให้กูเบิ่งคือกัน
พี่จ่ายแล้วบ่ได้เด้อแล้วบ่ะ
ติตา
จงไม่กูเบิ่งคือกันนะว่า หาซื้อบิกินี่
กูคิดเงาะแต่อันนั้นนะเฮาสิขึ้นไปเวียงหั่นแหละ
กูว่าอโปสิได้แล้วว่าอโปสิได้พวกฝรั่งคักๆแล้วว่าแล้วว่าหาซื้อบิกินี่ไว้เด้อแล้วว่า
วังเวียงนะมีแต่ฝรั่งหน้าตาดี
ไปบางอย่างกับเมืองเฟือง
อีกแล้วมั้ย ว่าอยู่แล้วมันชนะแค่นี้โห
แหน่ ปลาที่สี่นะฮะ โอ้ ใส่โอ้มานอยู่ในบ้านนี่นะ มันอยู่กล่องโอ้ปลาผักกระเป๋าตัวใหญ่แท้
ปลาทู หนาคืออีอาน จะดีกับปลา
ถึงหนาเขาจะคือปักปากกระเป๋า
ชันชันชัน
แต่ไม่ได้เรา
จะอยากเนาะมันครบเจ็บๆนะฮะ มันเป่าบักบาน <laughs> มันเป่าบักบาน
คือเบาสื่อพ่อกู
เป่าจะตึง
โอ้ยมันคือวงมุนที่โอ้ยอ่ะโอ้ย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  มันครบหำกูเลยเฮ็ดจังไดบัดนี้ อีอ่าอู้กูสิเฮ็ดมึงเบิ่งเบิ่ง
พูดขึ้นว่าสู
ผู้ยังเกิดกูอีกแล้วผู้
ผู้อียังว่านั้น
<laughs> มันผู้ ผู้ก็ซื้อแม่อีอาแล้วฮะ
มันเป็นมันมันคือแบบบ้านในแนวอย่าง
อะไร
นี่บาด้วยส่วน
แต้วอยู่สื่อกับว่าอบ <laughs> กัน
เดี๋ยว
อย่าพาอย่าพากูเอาดาบปกก่อนอย่าพาเด้อมึงเดียวเบิ่งไหนตีมันอา อันหนึ่งสองสาม อย่าพาอย่าโอ้ย
โอ้ยโสดสอนที่
ถ้ามันได้ลายเนาะอายาแหละ มันไงลายอันนี้พี่น้อง
เลือก
นี่หมานเป็นหมานเห็นบ่นี่
อีแม่โทรไปหาอีแม่เมื่อคืนนี่ มี เอฟ ซี เฉยเห็นเบียดอีแม่อีปิงมากข่อยอายแล้วอีปิงมาก
ใส่
เอฟซี
เอซี่วะ
เอฟซีมึงเหรอ แล้วมาแล้วมักแล้วมาซุปเบิ่งคู่ขีบพี่เด้
แม่นบ่
ฝากถึง เอฟ ซี เมื่อคืนนี้เด้อต้องโทรหาอีแม่
แม่นบ่
ขอบใจได้หลายที่เบิ่งพวกเขาเนาะ
แม่นบ่แล้วมักข่อยบ่
มักเบิดทีมงานเจ้าแล้วก็เบ้าน้อยข่อยสาวสี
เอ้ยแต่ว่ามักข่อย ข่อยแฮงบ่มีคนมักอยู่นี่มามักข่อยนะ
มัก Bao souk ก็ได้เด้อจะเบิ่งคู่ขีบ
เออเนาะ
มันถูกแล้ว
บ่ถือกบ่ถือก
มันใหญ่มันดีอันนี้ก็ดี
สายตาเนาะคลิปนี้พี่น้องขออภัยแน่เด้อ ยิ้มในที่ตีบ
หมอนี่
หน้าบูทุอยู่อยู่
จริงจริงจังกับคนกินโอ้ยอา
อ่ามันไปละหัน
ที่สน
จริงจังกับชีวิตเลยดีเนาะ
จริงจังอยู่ กับชีวิตอยู่สั้นคน ไอ้ย่องมันมันสิม่วนกุ้งฮะ ตะเกียบอะไรนะ
หน้าปกติกูเด้อกูเคยได้เนี่ยงมึงหน้าตัวเองในแวน
ว่าจะเขียนให้ตัวเองนะยื้อพยายามเห็นตัวเองนะยื้อแต่กับแต่มันกะล้มไปยื้อ
หน้ายื้ออยู่
<laughs> จักยื้อตอนใด
แต่พ่อจึงมามีไผกะทักนะแบบหน้ายิ่งเนาะ
ไอ้ซุปเป็นหนาขี่ม้า
ผู้ใดเห็นก็ เนาะ
เขาเห็นเขาเห็น
คือว่าอยู่หน้ากู
เขาเห็นกูเขา
แต่ว่าตัวจริงบ่ได้เป็นคนขี่ม้าเด้อพี่น้องขนาดเป็นแนวนั้นเนาะ
แม่น เขาเห็นกูเขาตัวจริงเป็นคน
แต่ว่าโอ้หมาน่ะดิตัวนี้น่ะ
ตัวจริงเป็นคนปัญญาอ่อนแต่ว่าหนาขี่ม้าซื่อๆ
เขาว่ากูเป็นคน
โอ้บัดช่วงบัดชุฟูแห้งขี่ม้าคักบ่ซุกไปซะ
แม่นบ่
เห็นบ่อันนั้นสนใจนะว่าจักแม่นเด้อบ่เบาสุกเอิ้นก็บ่ปากเลยอาหารเห็นกินอาหารเอิ้นอยู่ปากปากบ่สุกมากับไผบ่สุกมากับไผก็เซยอยู่แต่ว่าเราบ่จื้อเจ้าดอกเด้
ข่อยข่อยนะเวลาไปที่สาธารณะสิมักใส่หูฟังพี่น้อง มันเฮ็ดให้เราบ่เขินหั้นนะเวลาเราไป
มาหมอฮะ
คนเอิ้นก็สิบ่ได้ยินแน่ดอกผู้ใดอันนี้ก็ย่างมาทักก็โอ๊ย
เอาหมอมาหมอหมอหมอ
ยังกะเอาเด้อผู้สีถอดคำบอน
มาพูดกัน
เบิ่งมันเด้อขนาดมันเอิ้นข่อยเอาหมอบ่ได้มันยังหายเบิ่งหน้าแม่เบิ่งหน้าอีก
พี่น้องพ่อบอกเออจุ๊บพ่อบ่นี่
เขาว่ากูเป็นคน
ไปอีกนี่จักหน่อยก็สุดแต่นี่แล้วก็ขึ้น
เขาว่ากูเป็นคนหายเก่งหายเก่งได้ติ้งตองขนาด
อืมจริงเติง
ตลกขนาดโอ้ยยิ้มด้วยหัวด้วย
แขวบ่ได้บักกะโพดฮะ
มากระโพดซาดี
ไอ้ยังเอาอะ
บักกะโพดซาลี
ไอ้ชุบ เอามันลำเนี่ยไอ้ชุบนี่คือสิบักสี
สีม่วง เอาไปสีม่วง
ว่า
เบาแขวมึงแหงคักอ่าเลี้ยงเหอะอยู่
แขวเจ้าหันดำจ้ะ
อืม
อีตีขบวนจ้าหน่อยชุกขบวนจ้าดิ
มึงเงี้ยแต่กระโพดเน่า
บ้องบ้องจะบอก อีตีม ตีมดึงออกตีเสือ
ป้าได้บักได้ลายมันเลยพี่น้อง เห็นบ่
อีตีมันยืนขึ้นมาอีกระเสือชอบ
เนี่ยมาทางนี้เนี่ยสิเอาหน้าปกนี่ป้าใหญ่อันนี้คือสติป้า
อันนี้ เอลจะได้ บ่แม่น
ใส่อ่ะมันเป็นเนี่ย
จะฟ้องน้ำว่ะ
จะพอเอา
ใครของมึงอีเหรอ
ไปรับแซ่บ
เออสะอางไปแล้วแซ่บอีตีบ่
โอ้ยใส่นี่
ใส่กล้วยยัง
เดี๋ยวบ้างข่อยมีเงินข่อยก็เอาซิลิโคนยัดไข่กันง่ายดีแล้ว
อยู่คนละสด คือว่าหานุ่มบ่เห็นคนนุ่มกูเสียเพิ่นว่า
แต่น้องบ่มี
<laughs> ซื้อว่าอิหยังกันสู้
ดอกขิมเลยนะ
<laughs> บ่
ดบยังเป็นเรื่องธรรมชาติ
คลิปกู คลิปกูกูบ่เคยตัด กระป๋อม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 ตื่นตื่น ตื่นตื่นมีคนบุกลุกแล้วนี่ตื่น ตื่นทำไม โอ้บ่ตื่นเซย <laughs> กระป๋อม ผู้ใดบ่เคยหากระป๋อมยามกลางคืนไปหาเลยพี่น้อง จับง่ายสบาย จับเลยเห็นนะจับเอาจับเอาเข้าใกล้ก็บ่ไปเด้อพี่น้อง จับปึ๊บจับปึ๊บโลด ตื้อ อ่ะพี่น้องบาทสุดท้ายเนาะ อันบ่สอนหลายยังคันว่าสอนไปอีกก็ประมาณอีกสองเทื่อเนาะแต่ว่าเฮาพอละเมื่อย
พอแล้วเนาะ
สอนเฮาสอนถึงบ่หกบาทบ่ถึงเนาะ
จักบ่ถูก
ประมาณห้าหกบาท ห้าหกเทื่อห้าหกครั้ง โอ้แต่ว่าปลาแก้ว
กุ้งน้อยอะดีเนาะ
อืมปลาแก้วเห็นบ่พี่น้องปลาแก้วได้
เอาแล้วกูสิลองลองให้มันเป็น
คือเก่าแหละ มันปนมันปนปลาแก้วนะ
ขี้ดิน เอาขี้ดินออก
ปลาแก้วก็ลายกุ้งก็ลาย
กุ้งตัวน้อยแห้งเลย
อืมกุ้งฝอย
เดี๋ยวเอาตัวมันฟูอ่อนออก
อืม ได้แล้วซ้ำฮะเมื่อกระลวกเนาะเออเมื่อกระเลือกผู้ใดสิเบิ่งคลิปก่อยไปเบิ่งในช่องสาวตีบสาวอาทีมงานอินดี้เด้อพี่น้อง
แม่น
เฮาจะถ่ายในช่องนั้นเนาะ
แม่สิปล่อยแซ่บๆให้กิน
ก็แซ่บๆเฮ็ดเมนูอร่อยอร่อย
แต่ว่ามีคนสิเลือกผักเลือกให้อยู่บ่ได้นี่
กะอีเมลอยู่หั่นแหละคันระวัง
แต่
ก็เฮาไปอาบน้ำมาแล้วก็ก็ได้ไปลงคลิป
อืม
ก่อนเลิกก็สิเป็นหยังเนาะ
มื้ออื่น อืม ลงคลิปมื้ออื่นก็ได้
กูก็กินข้าวแน่เด้
อืม
ไป
ไปขึ้น
ล้างแห้งล้าง
ได้ได้มุก
ล้างล้างมุ้งล้างมุ้ง เราต้องล้างเนาะพี่น้องเพราะว่าคันมันมีเศษขี้เหงื่อมันสิแบบ มุ้งมันสิขาดไว้มันสิเพะไว้ ปีนซื่อๆหั่นแหละปีนให้ขี้เหงื่อมันออก โอ้มื้อนี้สบายบ่ได้สอนเนาะ ปกตินี่สาวตีบบ่สาวตีบกับสาวอาเนาะอยู่เทิง อันนะ บัดนี้สองสาวเพิ่นลงเนาะโอ้ย
มาชุกมาถือแล้วตอนหน้าผมก็ถือนะ
บ่น่า
เสื้อดีบ่เนาะ
เซอรี่อีหยัง
เกิบกูไปใส่เออเกิบกูยังอยู่
เอาเออเออสิเป็นหยังถือหยังก็ได้นะไปขึ้นไปเทิงผู้ จึงแบ่งกันถือ
นี่กูเห็นหงเลยกูเห็นหง
ฮะ
เอาเอามา มึงใส่กูแบกหยังกูสิหูเมา
อือ
อืม
เด้
ตีบยังจับกดมึงห่า
เลิกลาคน ส่งคนมาหาตัว
กูบ่แนมดอกอ่ะไอ้ด่างมึง ด่าอีตีมันเป็นตะแนมอยู่
โอ้ยมันดงเลย
เพื่อกูได้ยังไงเหรอ ตัวทางศูนย์สิ
โทรตามศูนย์อยู่นี่เถอะ
มาถามพ่อพูดได้ มาทำกันยังมาโทรศัพท์ของ
โทรศัพท์ยังเอากด
อ่ะจับเอาให้อ้ายในบาทหนึ่ง จับเอานี่น้ำอ้ายนะ เดี๋ยวสิ จับดี
โอ้แม่ขนุน ของคักโน่นนี่ไอ้ชุก
ๆเออ
ขนุนไล่ไล่ไอ้ชุก
ขนุนกับขนุน
สิบัวร้ายว่าในปากนั่น
อืม
โอ้ย
เมื่อบัดนี้พี่น้องใส่เอามาให้เบิ่งนะอีกบัดหนึ่ง เอาให้พี่น้องเบิ่งนะ
แต่อยู่เนาะ
อืม
ถางแขนมึงโอ้ยอย่าโตขุม ไม่ไม่ทุร
<laughs>
แค่ไหน ฉันฉันหมดทุกอย่าง แรกแรกอะไรก็หวานสัญญาเป็นยัง กว่าอะไรไปสอนเราก็เห็น
เฮ็ดหยังอ่ะ
ทีนี้เขาวิน
สลิปเขาวิน
เคยเบิ่งบ่อันนั้นเทคมีเอาตัว พระเท้าเหมือนนี่ ทีนี้เขาวินภาษาลาวไปว่าจังไหนเนี่ย แล้วก็ อันนี้เขาแง้ม เขาก็ว่ามาเทคมีเอา
ไปใส่
ตั้งว่าสนิทเขาแง้มอี ใส่มันจะพวกเกิด กูบอกร้านเอาซ้ำ
ฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ๋ย เฮาไปหาอาบน้ำแล้วก็มาเฮ็ดกินเนาะ
พอแล้ววะ
พอดีกินข้าวบ่ แต่ยังกินแต่ยังกิน
อยู่อะไร
อันนี้ ไปมาจะป้าได้อยู่บ่
ได้อยู่
ได้ได้ได้หลาย
มีแต่กุ้งฝอย
โอ้ดีก่อยเนาะ
โอ้กำลังกินข้าวแลงพอดีเนาะ
กำลังสาวแหละ
คากะลี
นี่เด้กุ้งเฮาหลายๆเติบ
ได้อีหยังกินแน่
อืมมันเป็นไรมัน
นี่แต่กุ้งพอดีเกาะอีนี่
เป็นกุ้งฝอย ก้อยขวดแล้วติบ ไปเฮาไปหาอาบน้ำ แล้วจังมานี่
อยากจะว่ากินข้าวกับข้าวล่า
<laughs> ใช่แต่เรากินสบายเนาะ
สบายดีพี่น้องสามคนเนาะไปสอน
<laughs> เออ
น้ำขึ้นบ่
น้ำขืนน้ำคุณพอดีถือถือถือปลาแก้วก็ถือ ล่องไปสอนปลาแก้วนะ ไปพี่น้องคลิปเฮาก็สิได้จบเพียงส่ำนี้แหละเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อ้าวตัวสิฟิตผัดเด้ง
เป็นกำลังใจให้ซอง Bao souk คนอินดี้นะเด้อบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บซีบูจุกะลิจุกะลิ